สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet ราคาพิเศษติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook slash Hot Pot Buffet
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
ซอสถั่วดำตราสองพี่น้อง อร่อยไร้กังวล For Care Tasty Fit กะทิธัญพืช
เฮ้แนนใกล้จะถึงวันแม่แล้วเนี่ยมีร้านอาหารแนะนำท่านผู้ชมหรือยัง
เตรียมไว้แล้วค่ะ นี่เลยร้านนี้เฝอ by ตำมั่วรับรองว่าเหมาะคุณแม่ทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ
เฝอบ่ายตำมั่ว
อืม
เอ๊ะทำไมต้องมีตำมั่วด้วยสงสัย
แนนก็สงสัยเหมือนกันค่ะ และเพื่อคลายความสงสัยนะคะ เราเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ
ไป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  เอาละครับตอนนี้จะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมถึงมีตำมั่วรวมอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องแนะนำคุณหมอกหรือคุณเกษรินแพทย์พงศ์สวัสดีครับน้าหมอกคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัส
ับ
ะ
ดีค่ะ
เนี่ยผมอยากถาม สะกิดใจว่าเฝอ by ตำมั่ว
อืม
ทำไมต้องมีตำมั่วด้วย
พอดีเราเป็นญาติกันค่ะกับตามั่ว
ค่ะ
แล้วเขาก็อยากจะทำร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ที่มันดูทันสมัยแล้วก็อร่อยเป็นสูตรของเวียดนาม
ครับผม นั่นน่ะสิ
อืม แต่เห็นบอกว่าทางคุณหมอกเนี่ยเป็นคนคิดสูตรตัวจริง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนจังหวัด
นี่แหละเจ้าแม่เจ้าแม่ตัวจริง
ใช่ค่ะใช่
นครพนมใช่ไหมคะ
เจ้าแม่ตัวจริง
ค่ะ
อ๋อ
เฝอเนี่ยจุดเด่นของเฝอรสชาติมันอยู่ตรงไหน
หัวใจคือน้ำซุป อ่าน้ำซุปถ้าเป็นเนื้อเนี่ยต้องเคี่ยวนานเลยอย่างน้อยต้อง
เออ
สามสี่ ชั่วโมงอ่าเคี่ยวกระดูกหมูกระดูกเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
ค่ะ
ใช้ใช้เวลานานเหมือนกันกับเครื่องปรุงใช่ค่ะ
อ มันอยู่ที่น้ำกับเครื่องปรุง
อ่าส่วนใหญ่จะทานซดน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาบอกมันมีเน้นที่กะปิด้วย
ค่ะ
อ่าเป็นซอสกะปิค่ะคือตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ซอสกะปิแล้วก็ต้องมีพริก
อ๋อ
พริกพริกจี่พริกจี่อย่างนี้
จี่ อ่า
พริกจี่คือพริกอะไร
เลย มันเป็นพริกอ่อนมันเป็นพริกอ่อนของทางอีสานเขาจะมีทั่วไปเลย
มันเผ็ดมากเลยเผ็ด
ค่ะ
เผ็ดน้อยค่ะประมาณพริก
น้อย
อืม
หนุ่ม
แล้วกะปิ
แล้วมันทานกันยังไงคะเออเวลา
เออมันทานกันยังไง
อ๋อ
ทาน
กะปิเนี่ยกะปิคือจิ้มพวกเนื้อหมูเนื้ออ๋อ
ใช่ค่ะเวลาเราสั่งเฝอมาใช่ไหมคะ
อ่า
เออเฝอ
เราก็จะ คีบเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเนี่ยค่ะเอามาจิ้มกับกะปิแล้วก็แก้มด้วยพริกแก้มด้วย
ค่ะ อ่า อ๋อเหรอ
อ๋อ
ผัก
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ ทานอย่างนี้
ทาน
อ
นี่เอง
อย่างนั้นค่ะ
อืม
อืม แล้วความแตกต่างระหว่างเฝอที่นี่กับเฝอร้านอื่นอยู่ตรงไหนคะคือเห็นเฝอเวียดนามจริงๆที่เรากินอะเห็นว่าต้องบีบมะนาวอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือของเราน่ะสูตรโดยเฉพาะแห้งนะคะ
ค่ะ
เราจะปรุงเลยไม่ว่าจะเป็นหวานเป็นเปรี้ยวเป็นเผ็ด
อ่า
คลุกลงมาในในแห้งหมดเลยแทบจะไม่ต้องปรุง
ค่ะ ครบเรียกว่าจานหนึ่งนี่ครบรสไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว
ครบรสใช่ค่ะ
แสดงว่าที่เนี่ยเนี่ยชื่อร้านเฝอต้องขายแต่อาหารเวียดนามอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส้มตำไม่มี
ไม่มีค่ะ <laughs> แต่โมไม่เกี่ยวข้องเลยค่ะ
ไม่มีตำมั่วมาเกี่ยวข้องเลย อ๋อเหรอ
ค่ะเพียงแค่เจ้าของเดียวกันอยู่
ค่ะ
ใช
ในแบรนด์เดียวกัน
ใช่ใช่
่
อ่า
ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์เดียวกัน
เอาละครับนอกจากเฝอ
ค่ะ อืม
แล้ว อาหารอย่างอื่นมีไหม
อย่างอื่นมีค่ะก็มีหมูยอมีสามรสนะคะ
อ่า หมูยอนี่หมูยอทำไมแบนๆอย่างกลมๆอย่างเงี้ย
<laughs> แถวจังหวัดนครพนมหรือทางอีสานเนี่ย
อ่า
ถ้าทอดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรสชาติมันแตกต่างกันยังไงคะค่ะ
อ เหรอ
อันนี้ original นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นใบกะเพราอันนี้เป็นผักชีลาว
อุ้ยตาย
โอ
ค่ะ
มีหมูยอต้องสามแบบอ่ะ
้
สาม
ปี
โอ
แบบ
อ๋อ
้ นอกจากหมูยอแล้วยังมีห้าแหนมเนือง
หมูยอแล้วก็มีแหนมเนืองค่ะแหนมเนืองผักเรานี่จะคัดสดๆเลยไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นหัวปลีเป็นแตงกวาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็หมูนี่มันน้อยๆค่ะ
ครับ เออฮะอันนี้คือปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอดค่ะ
ค่ะ
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดค่ะ
อ่า
อ่า
สำหรับสุขภาพโดยตรงเลยหมูนิดเดียวค่ะ
นะ
เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์ของที่นี่คือหนักเครื่องไม่หนักเส้นคือเน้นเครื่องเต็มที่เลยแล้วก็เน้นผักด้วยค่ะ
ไม่หนักเส้นถูกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เส้นน้อยหน่อย
อ่าค่ะ
เดี๋ยวมีไอ้นี่ด้วยขนมถ้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ นึ่งใหม่สดทุกเช้าค่ะ
นี่ขนม
ค่ะ
ถ้าไม่พอ
โบราณบ้านเราอร่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เชียว
ค่ะ
เป็นใบเตยค่ะ
นะครับ เป็นใบเตยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะมาทานเฝอใบตำมั่ว
อืม
มาที่เมืองทองธานีมายังไง
ใช่ค่ะศูนย์อาหารนะคะ
ครับ
ถ้าลงทางด่วนแล้วก็มาที่เมืองทองเลยจะมีศูนย์อาหารอยู่ใกล้กับเอาท์เลท
ฮะ อ่าฮะ
ง่ายๆค่ะหาง่าย
มาไม่ถูกโทรมาที่เบอร์
ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หก สี่ สอง แปด แปดค่ะ
ไม่ได้มีแค่สาขานี้สาขาเดียวตอนนี้เปิดหลายสาขาแล้วใช่ไหมคะเจ็ดสาขา
เจ็ดเจ็ดสาขาค่ะบุกไปถึงเมืองนอกเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
โอ้นี่เมืองนอกไปแล้วเหรอ
มีเวียงจันทร์ค่ะมี
โอ้ค่ะ
อ๋อ
ย่างกุ้ง
เออ
โอ้โห
มีสกลนคร
โอ้
ค่ะ
มี
บุรีรัมย์
นางรองค่ะนางรองบุรีรัมย์แล้วก็คลองหลวง
ค่ะ คลองหลวง
แล้วก็ใกล้ๆเรานี่ก็มีบีไฮ
คลองหลวง
ที่ ที่ห้างบีไฮนะคะแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ที่ศูนย์อาหารเมืองทอง
แหมขอบคุณพี่หมอกมากเลยคร
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ
และทางรายการนะคะก็มีผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ค่ะซอสถั่วดำตราสองพี่น้องแล้วก็ผลิตภัณฑ์กะทิธัญพืชโฟแคร์มอบให้ค่ะ และช่วงนี้นะคะไปชมศัพท์ภาษาอังกฤษสนุกๆในช่วง ดี ไอ วาย Show กันต่อค่ะ
ช่วง ดี ไอ วาย Do It Yourself สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะ พบกับครูปุ้ยและน้องหยกนะคะในช่วง ดี ไอ วาย ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูปุ้ยจะมาแนะนำวิธีการทำถังไม้อย่างง่ายๆกันค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ริบบิ้น เชือก กระดาษแข็ง ชามพลาสติก ไม้กลม ดินสอ กรรไกร และกาวร้อนค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำก้นถังกันก่อนค่ะ โดยการใช้ชามนะคะ มาวัดวาดบนกระดาษแข็งเพื่อทำก้นถังกันค่ะ เมื่อเราได้ก้นถังตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็นำแท่งไม้กลมมาวางเรียงเป็นวงกลมค่ะ วางให้ชิดเลยนะคะ แล้วก็ยิงข้าง ตั้งเรียงต่อๆกันไปตามแนวขอบกระดาษเลยนะคะ ในระหว่างที่เราทำนะคะ เราจะต้องคอยดัดไม้ให้เข้าวงตามก้นถังด้วยนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวอาจจะเบี้ยวได้ค่ะ ตอนนี้เราก็เรียงแท่งไม้ประกอบเป็นถังได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะให้น้องหยกตกแต่งด้วยริบบิ้นกันค่ะ หลังจากที่เราผูกริบบิ้นและตกแต่งอยู่เราก็ค่อยๆหมุนรอบๆนะคะ เช็คความเรียบร้อย จะตกแต่งยังไงแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถังใส่อุปกรณ์ของเราค่ะ พบกับช่วง ดี ไอ วาย ได้ใหม่นะคะ กับครูปุ้ยและน้องหยกในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันพุธที่จะถึงนี้ก็ตรงกับวันแม่แห่งชาติแล้วนะครับ
ลูกๆทุกคนนะคะอย่าลืมแสดงความรักต่อคุณแม่นะคะนอกจากจะกราบขอพรท่านแล้วเนี่ยก็พาท่านออกไปทานข้าวข้างนอกบ้านค่ะเนื่องในโอกาสพิเศษค่ะ
แต่ความจริงแล้วไม่ต้องรอถึงวันแม่ก็ได้เพราะ
อืม ใช่
เรามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็แสดงความรักเมื่อนั้นเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับ
ค่ะ กลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะเวลาบ่ายสามโมงห้านาทีในรายการ Special Things ค่ะ
วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ